คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมมาใหม่นะครับทุกคนของค่ายโจ๊กเกอร์นะ Ancient Rome หรือ Ancient Rome อะไรสักอย่างนะครับทุกคนมีโรม่าแล้วจะมีโรมี่มาหรือเปล่านะครับสำหรับค่ายนี้โอเควันนี้ก็เองก็ เอาทุนมาแปดร้อยนะครับวันนี้มีซื้อ free spin ด้วยนะครับทุกคนหมุนเร็วก็มี อ๋อ ก็ลองดูเลยนะซิงซิงเลยนะครับมา bet เท่าไหร่ก่อนดี bet เก้าก่อนไหมทุกคนแล้วลองปั่นหมุนเร็วดูนะ โอ้ย หมุนเร็วไม่ได้อีก งั้นซื้อไปแล้วครับ free spin แล้วกัน ลองซื้อดูนะทุกคนมันน่าจะสไตล์เดียวกับโรม่าเลยแต่ว่า คือหน้าลายเกมนี่น่าจะมันจะคล้ายๆเกมอะไรนะผมนึกไม่ออก ในค่ายโจ๊กเกอร์เหมือนกันเนี่ยเนาะพอเสร็จหรืออะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยคล้ายๆกันเลย ผมเองก็ลองมาซิงๆเลยนะ เอ้าเฮ้ยมีอะไรอ่ะอ๋อ จิ้มตัววาย ชึก แล้วก็ชึบ แล้วก็ชึบ สวย โอ้โหไม่เต็มหน้า โอ้ยมีจิ้มวายด้วยทุกคน จิ้มช่องไหน ชึบ สวยดีอย่างนี้ จิ้มช่องช่องแรกได้ไหม โหไปช่องสองเฉยไม่ได้อะไร อ่ะแล้วมันมีอะไรอีกอุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ยเหมือนเกมอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะ โอ้เมื่อกี้คือไม่ได้อะไรเลยเหรอ เป็นรูปตังอ่ะ น่าจะต้องให้ครบหกตัวหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้โหเปลี่ยนเป็นวายตัวใหญ่ได้ด้วย อ่ะลุ้นรอบนี้ ตรวจแล้วก็ ตรวจไปอีกทีหืมไม่มา โอ้จิ้มสามแถวติดเลยทุกคนเฮ้ย จิ้มสี่เลยอะเต็มหน้าไปดิจังหวะนี้สวย อ๋อทำไมไม่เชื่อมนี่มานี่ด้วย คิดว่าจะเต็มหน้าทุกคนโอ้โหอุตส่าห์ดีใจแล้ว โอ้จิ้มอย่างเยอะ หมดแล้วครับทุกคนรอบสุดท้าย scatter มาหรือเปล่า scatter ซ้อนเฉยเลย ซ้อนไหมอ่ะซ้อนสินะ โอ้โหยังแจม เอาแล้วไง จะได้สักรอบไหมเนี่ยเป็นตังรูปเรือใบนะครับ เออฟันอย่างเลี้ยงอ่ะเอออีกช่องนึง สวย นี่เป็นหน้าหน้าหน้ารายจ่ายไม่แพงเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ยังดีนะครับ โอเครอบนี้ไม่มีอะไร ได้เคไหมแบบเนี้ย ได้อยู่ครับ โอ้แต่เกมแบบว่าลงเขาเรียกอะไรอะโบนัสแบบเงินเนี่ยยากมากเลยนะ scatter ซ้อนอย่างนี้ มันเหมือนยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับทุกคน ยังไง มาฟันโชะ แทง ชุบ <laughs> โอ้ นี่ขนาดยี่สิบหมุนนะครับเนี่ย ช่องแรกทีเออเอาทำไมไม่ได้อยู่นะ scatter มาอีกหรือเปล่าตัวก็ให้ เคเต็มช่อง ไปครับ จะรอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน โอ้โห เท่าไหร่เนี่ยดอกนี้สิบสองอ่ะรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหยังไม่ได้ตังเลยครับทุกคนโบนัสพิเศษ น่าจะต้องหกตัวขึ้นไปเนาะ จบแล้วนะครับโอเคทุกคนโอ้โหสู้กันยาวนานยี่สิบสี่ ยี่สิบหมุนเลยนะก็จบไปที่สองร้อยยี่สิบเก้าคุ้มไหมครับเนี่ย เกมนี้ เราลองหมุนไวเอ้ยหมุนไว หมุนเร็วบ้างไหมอ่ะ อืม มาวัดเลยครับทุกคน ได้แค่เจ็ดสิบนะไป สามสี่เจ็ด สิบสิบห้า ไปครับไปครับไหลไปไหลไปไหลไปยี่สิบแล้วเข้าหรือเปล่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โอ้โห ไม่เข้า จะครบแน่เลยทุกคน น่าจะครบเจ็ดสิบนะแบบนี้ เอาเข้าครับทุกคนครบ ไม่ครบเจ็ดสิบนะ รอบที่สามสิบหกไปครับ กดไปเลยนะ มี major grand เนี่ยอะไรเนี่ย minor ด้วยนะครับทุกคน โอ้เมื่อกี้ scatter ซ้อนใน free game อีกก็ไม่ได้อีกนะทุกคน เกมมาใหม่นะ ไม่แน่ใจว่าขึ้นทุกเว็บหรือยังนะครับทุกคน อื้อหือทำไมไม่จิ้มช่องสาม <laughs> ปันไป โชะโอเค ไปต่อครับ โอ้โห รอบนี้เกลือเหมือนกันนะครับเนี่ย รอบที่แล้วนี่เดินห้าแถวเลยนะ ฟันห้าแถวเลยอะช่องสุดท้ายด้วย โอ้โห มาช่องแรก โอ้ทุกคนเหลืออีกสองหมุนนะ รอบนี้อย่างเกลือเลย หืม เกมมาใหม่คิดว่าจะปังซะอีก จบแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะ จบไปห้าสิบสอง อือหือ น้ำตาจะไหล <laughs> อะไรครับเนี่ย มา ซื้อไปอีกรอบแล้วกันครับทุกคน อือหือ ซื้อไม่พออีกขาดแปดบาทเบ็ดสิบ สิบ อ่ะ เบ็ดเก้าเหมือนเดิมครับทุกคน กดไปเลยเนาะ มันชื่อ Ancient Rome หรือ Ancient Rome ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ เกมนี้ น่าจะมาใหม่ได้ไม่กี่วันนี้นะ ก็น่าจะ สองสาม วันหรือเปล่านะครับทุกคน มีใครเล่นแล้วบ้างนะเกมนี้ ส่วนผมเองก็ตามที่เห็นเลยครับ เล่นครั้งแรกสำหรับเกมใหม่นี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่แล้วกัน เกมนี้ก็ยอมไปก่อนนะครับทุกคน ดูดิไม่เข้าจริงๆนะครับ โบนัสไอ้ตังเนี่ย โชว์ สวย ไปต่อครับ โอ้โห อุ้ยวายตัวใหญ่ แทงช่องแรกแล้ว จังหวะนี้ แทงไปอีก สวย ตัวใหญ่นี่มันก็ได้เท่าเดิมหรือเปล่าเนาะ เอาสามแล้ว อือหือ อีกแถวนึง ไม่มา โอ้โห จิ้ม scatter ได้ด้วยนะ <laughs> จิ้ม scatter เฉย มาหรือเปล่า scatter ต้องรับก็ให้ ไม่มา จิ้ม scatter อีกแล้วครับทุกคน ก็ยังไม่มีอะไรนะ โอ้โห ต้องยอมแล้วนะครับ แบบนี้ ดวงน่าจะยังไม่ได้นะ น่าจะมาผิดจังหวะนะครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาเล่นกันใหม่ได้เนาะ มันยังเกมยังใหม่อยู่เนาะ โอเค จบแล้วครับผม ก็จบไปที่ เจ็ดสิบหก ครับ มา ไม่เป็นไร เราเหลืออีกเท่าไหร่เราก็ซื้อเท่านั้นนะครับทุกคน จะลองปั่นเองบ้างดีกว่า แปดสิบห้า เลยครับทุกคน ไปครับ ลองปั่นเองบ้างเนาะ เออ มาดิ ยี่สิบเจ็ด ดอกนี้ ไปต่อ เอามาหรือเปล่าวืดตวบ แล้วก็ตวบไปอีกที ไม่มา โห สามร้อย โอ้โห เงียบเลยทุกคน สี่สิบแปด สุดท้ายแล้ว กระตุกไปทิ้ง มันคล้ายๆเกมอะไรผมกำลังนึกอยู่แต่นึกไม่ออกนะครับทุกคน <laughs> อ่ะ เรียบร้อยครับ เอ้ย รอบสุดท้ายมาหรือเปล่า กดไปเลย ไม่มา เรียบร้อยครับทุกคน ต่ำสุดก็สามบาทนะครับ ที่ผมเล่นอยู่ โอเค ไม่รอดนะครับจริงๆโอ้จริงๆแล้วเกมมาใหม่นี่ผมไม่พลาดเลยนะก็คือว่าจะแตกเลยนะครับก็น่าจะผิดจังหวะไปก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนมีได้มีเสียเป็นเรื่องปกติเนาะโอเคก็ยังไงก็ได้ลุ้น scatter ซ้อนไปแล้วก็ได้ลุ้นเอ่อส่วนของโบนัสตังอีกทีหนึ่งแต่ก็ไม่เข้าสักทีขาดตัวเดียวเองนะ โอเคยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็บายครับผมเจอกันคลิปหน้านะ